จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณไร่บ้านเด่นนกแต้ตำบลตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยค่ะผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นหญิงอายุ 40 ปี ลักษณะศพเหมือนกับนั่งคุกเข่าก้มหน้ามีรอยถูกฟันที่ศีรษะด้านหลังบริเวณท้ายทอยเป็นแผลลึก2แห่งแต่ทรัพย์สินในตัวก็คือสร้อยคอทองคำน้ำหนัก1บาทรวมถึงแหวนทองที่นิ้วมือยังอยู่ครบ
ปกติจะมาที่หลังพี่จะมาพี่เลี้ยงวัวกี่ไร่อะพี่ตรงเนี้ย
สอบถามอาของสามีผู้เสียชีวิตทราบว่าปกติผู้เสียชีวิตจะไปปล่อยวัวที่คอกประมาณ9โมงเช้าแต่วันนี้เข้ามาปล่อยวัวก่อนเวลา
คนตายเอ้ยแล้วถุงปุ๋ยนี่มันมีอยู่แล้ว
พอตัวเองไปถึงคอกก็เห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่พอเดินไปดูเจอรอยเลือดตกอยู่ไม่ห่างจากรถจักรยานยนต์
น่าจะเป็นรองเท้าคน แล้วเลือดยังมีรอยไหม
ก็เลยเดินสำรวจพื้นที่ก่อนจะไปพบศพหลานสะใภ้ถูกฆาตกรรมห่างจากจุดที่พบรอยเลือดประมาณ200 เมตร
พี่เห็นเขาโดนฟันกี่แผลพอทราบไหม
พันตำรวจเอกพรเทพรุ่งเรืองเศรษฐ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านด่านลานหอยสั่งตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมอย่างละเอียดและเร่งสืบหาเบาะแสของผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่มุ่งปมสังหารไปที่เรื่องชู้สาวค่ะเพราะว่าผู้เสียชีวิตหน้าตาดีและสามีไปทำงานอยู่ที่ไต้หวันด้วยค่ะ